สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาแล้วท่านผู้ชมหลังจากที่ หยุดไปหลายวันเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม กลับมาแล้วท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม หยุดตรุษจีนไป4 มื้อเด้อท่านผู้ชมคือฮอดกันบ่ ฮานอยมัดรวม มาแล้วท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ หยุดไปหลายมื้อเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาตามกันต่อเลย คลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำแน่ด้วยค่ะเด้อขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะท่านใดกดแชร์บ่ใดขอหัวใจคนละ1ดวงเด้อท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มน้ำโมนะคะเนาะแนวทางหวยหุ้นท่านผู้ชม ทางในกลุ่มจะวางหวยฮานอยมัดรวมหวยหุ้น ทุกหวยนะคะในกลุ่มวางให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่บ่ท่านเข้ากลุ่มน้ำโมเนาะค่ะเนาะสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ไลน์ ID NOO1599 นะคะแบ่งปันให้ฟรี ในกลุ่มไลน์นะคะ แอดมินหนูน้อยแบ่งปันให้ฟรีทุกช่องทางเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าทางกลุ่มไลน์ก็จะมีแนวทางหวยหุ้นนำเนาะท่านผู้ชม สนใจเข้ากลุ่มกับ add ไลน์เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมนะคะพ่อแม่พี่น้อง หนูน้อยหยุดไปหลายมื้อกับมีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอยากได้แนวทางเนาะค่ะเนาะ หวยหุ้นต่างๆหนูน้อยบ่ได้คำนวณเด้อท่านผู้ชมบ่กล้าคำนวณหายานผิดพลาด หนูน้อยก็เลยหยุดท่านผู้ชมขอหยุดเลยนะคะคือ4 วันฮานอยมัดรวมบัดที่นี้ก็ มาลุยกันต่อนะคะเนาะฮานอยมัดรวมหนูน้อยหยุดปีละ4 มื้อท่านผู้ชมอดเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่4 มื้อ ทางในกลุ่มก็ยังขออยู่นะคะเนาะขอแนวทางหนูน้อยหนูน้อยบ่ได้คำนวณ หนูน้อยบ่ได้คำนวณให้ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องกับเบิ่งท่านอื่นไปเด้อค่ะเด้อในกลุ่มก็มีหลายคน พ่อแม่พี่น้องกับเบิ่งของท่านอื่นเด้อค่ะเด้อในกลุ่มในห้องกลุ่มก็มี หลายคนอยู่ท่านผู้ชมก็มีหลายเซียนอยู่ที่น้องแอดมินวางให้ หวยหุ้นต่างๆนะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะฮานอยมัดรวมนะคะประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2568 สิเฮงสิปังสิมานบอท่านผู้ชมเริ่ม เดือนใหม่นะคะ1 กุมภาพันธ์จังใดก็ขอให้เฮงๆปังๆมันๆนะคะเด้อมื้อนี้มีทั้งฮานอยมัดรวมแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะท่านผู้ชมซื้ออะไรก็ขอให้ถูกนะคะขอให้เฮงๆปังๆ เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะเลขเด่นมี8 9 76 01 นะคะ เด่น 8 กับ 9 วิ่งรูด 9 นะคะ เมื่อนี้เลขเด่นฮานอยมัดรวมเด่น 8 กับ 9 เด่นรัฐบาลไทยหนูหน่อยเด่น 7 เด้อท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวมตารางนี่ท่านผู้ชม ถ้าวันไหนมีรัฐบาลไทยกะอย่าลืม เบิ่งใส่รัฐบาลไทยนำเด้อท่านผู้ชม เข้าดีอยู่เด้ จับคู่นะคะมี 89 87 86 80 81 97 96 90 91 76 70 71 มักรัฐบาลไทย 71 เด้อท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ หนูน้อยมัก 7 แต่บ่ได้รูด เจาะเอา เจาะ 71 76 ท่านผู้ชม ต่อมา 60 60 61 และ 01 นะคะ ฮานอยมัดรวมสิบ่ไปไทยบ่ท่านผู้ชมมื้อนี้ เป็นตาไปไทยอยู่เด้ท่านผู้ชม แต่ว่าสิซื้อทันบ่ล่ะท่านผู้ชมหนูน้อยว่างคลิปนี้บายล่ะท่านผู้ชม บายแล้ว เด่น 8 กับ 9 นะคะ เจาะวิ่ง 9 รูด 9 6 คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ 97 96 90 91 60 61 นะคะ 2 คู่วัดใจนะคะ 97 96 เด้อท่านผู้ชม เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมนะคะ เอางวดแรกแหกมัน หรือว่าจะเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อหยุดตั้ง4มื้อท่านผู้ชมงวดแรกขอให้ เฮงๆปังๆเนาะค่ะเนาะ ต่อมาชุด3โตเด้อท่านผู้ชม3โตก็งามเด้ท่านผู้ชมมื้อนี้2ตัว3ตัว เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟัน สบู่แอดมินหนูน้อยฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนนำแน่ด้วยค่ะเด้อกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ โมโนบำรุงสายตาขาวชะงุมแก้ปวดเมื่อยนะคะ กล่องละ 260 บาท 2 กล่องส่งฟรีนะคะ ยาสีฟันหลอดละ 190 บาท 2 หลอดส่งฟรีนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้มาสั่งไปใส่เด้อท่านผู้ชม ต่อมาสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ แอดมินหนูน้อยบ่ได้เอาขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเด้อสำหรับสบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาว ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ แพ็คละ 190 บาท ส่งฟรีตั้งแต่แพ็คแรกนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ คุณพ่อคุณแม่ตอนนี้แอดมินหนูน้อยขอแบบโอนเด้อท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้เฮงๆปังๆทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ